สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ออกเจ้า เป็นจากเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับ คุณสึกซะเถอะ รีบสึกซะเลย นะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน ท่านฟังผมไว้นะครับ คดีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ไม่ใช่จบแค่ ลาออกจากการเป็นเจ้าวาด ไม่ใช่จบแค่ นี้ มันต้องจบด้วยมีคนติดคุกเป็นร้อยปี นะครับต้องมีคนติดคุกเป็นร้อยปี แล้วจะต้องยึด ทรัพย์ ที่หลอกชาวบ้านเข้าไป
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตนายตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไลฟ์คุยกับพี่น้องประชาชนถึงคดีวัดพระบาทน้ำพุระบุว่า เสียความรู้สึกอย่างมากกับวัดพระบาทน้ำพุ ตนมองว่าเป็นวัดที่ช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ สุดท้ายกลายเป็นพุทธพาณิชย์ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ โกหกประวัติเป็นโมฆะบุรุษแต่งเรื่องทำตัวให้ดูสูงส่ง ให้คนศรัทธา แย่จริงๆ แล้วยังแก้ตัวน้ำคุณๆ ท่านสึกซะเถอะ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน ท่านฟังผมไว้นะ คดีนี้จะไม่จบแค่ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาส แต่ต้องมีคนติดคุกเป็นร้อยปี และต้องยึดทรัพย์ชาวบ้านที่หลอกเข้า โดยเอาผู้ป่วยโรคเอดส์มาวางหลอก นี่มันฉ้อโกงประชาชน เจ้าพนักงานตำรวจต้องแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน
มันต้องจบด้วยมีคนติดคุกเป็นร้อยปี มาเล่าเรื่องวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ผมก็ รอ ว่า มันเสียความรู้สึกมากๆนะกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยนะครับ คือเป็นวัดที่เราเห็นว่า ช่วยเหลือคนยากไร้ ช่วยเหลือคนเป็นเอดส์ที่จะเสียชีวิตสมัยก่อนมันไม่มีทางรักษาไง นี่กลายเป็นพุทธพาณิชย์ เต็มๆเลยครับ เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุโกหกประวัติ โมฆะบุรุษ นะครับ โกหกประวัติไอ้ห่าแต่งเรื่อง นะครับแต่งเรื่อง ว่าจบ เทพศิรินทร์ จบปริญญาตรีเกษตรไปจบปริญญาโทออสเตรเลีย ทำให้ดูว่าสูงส่ง แล้ว ละ ทางโลก ไปบวชคนมันก็จะศรัทธา โอ้ยแย่จริงๆนะครับแย่จริงๆพอเขาจับได้ไล่ทันมีคนไปเช็คว่าอ้าวหนึ่งไม่จะได้จบเทพศิรินทร์นี่หว่า มึงไม่ได้จบเกษตรนี่หว่ามึงไม่ได้ไปจบปริญญาโทนี่หว่า ก็ยังแถอีกนะ ยังแถอีกนะครับว่า ไอ้โรงเรียน บ้านนอกที่เรียนอยู่เนี่ย ไอ้ต่างประเทศเขาเคยมาบรรยายหรืออะไรก็ไม่รู้เลยฝัน ไอ้ห่านี่เสือกฝันว่าไปจบปริญญาโทที่ประเทศนั้น นะครับ ยังแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆนะครับเขาบอกอ้าวไม่ได้จบเทพศิรินทร์นะบอกอ๋อจะไปแข่ง เป็นนักฟุตบอล หรือไปเตะบอล กูว่ามึงนั่งรถเมล์ผ่านที่ไหนมึงก็บอกว่าจบที่นั่นนะดีว่ามึงไม่ได้บอกว่าจบจากจุฬา ธรรมศาสตร์ หรือไม่ได้มาหลอกว่าเป็นด็อกเตอร์ไปอีกนะครับ ผมว่า คุณ ไม่ใช่ว่าลาออกเจ้า เป็นจากเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุนะครับ คุณสึกซะเถอะ รีบสึกซะเลย นะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน ท่านฟังผมไว้นะครับ คดีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ไม่ใช่จบแค่ ลาออกจากการเป็นเจ้าวาด ไม่ใช่จบแค่ นี้ มันต้องจบด้วยมีคนติดคุกเป็นร้อยปี นะครับ ต้องมีคนติดคุกเป็นร้อยปี แล้วจะต้องยึด ทรัพย์ ที่หลอกชาวบ้านเข้าไป ที่หลอกชาวบ้านเข้าไปให้ทำบุญโดยเอาคนป่วยโรคเอดส์มาวามาหลอกนะครับเอา เอาคนป่วยเหมือนประเภท เอาหมาโดนรถชนไปเลี้ยงในวัดให้คนสงสาร นะครับ นี่มันฉ้อโกงประชาชน เจ้าพนักงานตำรวจ ท่านเลขาโกปปท.ต้องแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับ หาผู้เสียหาย เอาสักสิบรายพอให้เข้าหลักเกณฑ์ของกฎหมายว่าฉ้อโกงประชาชน รวมทั้งไอ้ลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ที่ ออกมาพูดว่า ทุกคนก็สมหวังนี่ ได้เงินไป ก็ให้วัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้ค่านายหน้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเงินไปสร้างบ้านสร้างช่องราคาเป็นร้อยล้าน ต้องตั้งข้อหาฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน นะครับ จะได้ ดำเนินการ ยึดทรัพย์ น่าตกใจมากนะ ในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมา โอนเงินจากวัด ไปให้สีกาวันละล้านบาท โอนเงินจากวัดไปให้สีกาวันละล้านบาท นี่ไง มันถึงอยู่วัดไม่ติดนะ ตีสามตีสี่แม่นตื่นมาแล้วครับ ทำเป็นเดินไม่ได้ นั่งรถเข็น บาทอันหนึ่ง ไปตามตลาดต่างๆนะครับ ได้เงินมาแบ่งกันเจ็ดสิบสามสิบ โอ้โห ผมเอง ก็หลงศรัทธา เห็นแล้วก็โอ้ยพระระดับนี้แล้วระดับท่านเจ้าคุณแล้ว ยังต้องนั่งรถเข็นมา บิณฑบาตนะครับญาติโยม ใครที่บริจาคไปท่านถูก ฉ้อโกงคือทำให้สำคัญผิดในข้อเท็จจริงแล้วท่านก็ทำบุญไปท่านไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนครับ มาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ปปท.ก็ได้ครับปปท.เพราะเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเพื่อจะได้ตั้งข้อหา ไอ้โยมอุปถาก นะครับ ว่าฉ้อโกงประชาชนนะครับโดยใครเป็นผู้สนับสนุนอะไรกันนะครับ ท่านจะทำบุญไปแค่ร้อยบาท ตอนนี้ท่านเพิ่งรู้ว่าท่านถูกโกหกหลอกลวง ท่านก็ไปแจ้งความดำเนินคดีพอแจ้งความดำเนินคดีถึงสิบคนมันก็เป็นฉ้อโกงประชาชน ยอมความไม่ได้ครับ มันจะเอาเงินมาเคลียร์ก็ไม่ได้นะครับ ต้องดำเนินคดีอย่างนี้นะครับ ส่วนกรณีที่เจ้าวาด โอนเงินของวัด เอาไปให้สีกาอันนี้ต่างกรรมต่างวาระนะครับ โอนไปครั้งหนึ่งก็หนึ่งกรรมหนึ่งวาระนะครับศาลจะพิพากษาจำคุก เท่าที่ผ่านมานะครับก็คดีละประมาณสามปีสามปีสามปีนะครับ เดือนหนึ่งโอนไปกี่ครั้งสามสิบครั้งก็เอาสาม สามปีคูณสามสิบ ก็เก้าร้อยปีแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องเอาติดคุกติดตารางให้หมดนะครับถือว่าเราชำระพระพุทธศาสนา ให้สะอาดนะครับ